สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับตัวไม้ Beat Saber ก็จะแบ่งเป็น ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ โดยที่แต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมีทั้งสีแยกให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็มีตัวอักษรบอกด้วยนะครับ อีกทีหนึ่งทีนี้ในการใช้งานก็ง่ายๆเลยก็คือ เราจะขันข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ safety 2ชั้นก็คือเราสามารถที่จะ ใส่เข้าไป ในรูนี้นะครับสวมเข้าไปก่อน เสร็จแล้ว safety ชั้นแรกก็คือ ตรงนี้เป็นสายรัด ร้อยลงมานะครับ รัดไปแน่น นะครับ อันนี้ชั้นที่1ก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกหลักแล้วกันนะครับ ก็เท่านี้เนี่ยเราสามารถจะเหวี่ยง ได้แล้ว ทีนี้จะมี safety ชั้นหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเผื่อละกันกรณีที่เกิดเรารัดอะไรไม่แน่นออกมาแล้วมันหลุดระหว่างที่กำลังเล่นอยู่ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเหมือนกับเอา ตัวนี้ร้อยไปนะครับ ก็ผูกง่ายๆอย่างนี้ละกัน ร้อยเข้ามา ให้มันยึดติดด้วยกันเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วกันครับในการเผื่อเอาไว้ ทีนี้ก็ยัดกลับลงไป ก็ขันเกลียวนะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็ได้แล้วนี่เราก็เล่นสองข้างนะครับ นี่ข้างที่1ข้างที่2ทำเหมือนกันนะครับ ขันตรงนี้ออกมาก่อน ก็ใส่ลงไป นี่ก็รัดให้แน่นนะครับ ส่วนข้างล่าง ก็เหมือนเดิม ลอยเข้าไป รัดเอาไว้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ สามารถใช้งานได้แล้ว